สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาตรง ก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับรายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ที่จะได้ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ขึ้นปีใหม่แล้วมาดูกันที่ข่าวล้ำๆกันบ้างนะฮะ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีแต่ข่าวล้ำๆข่าวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ มาดูกันที่ข่าวแรกฮะ คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์กันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เวลาที่ลบไฟล์นะ แล้วก็ดันไปกดลบไฟล์แบบ ถาวรนะฮะ ก็คงจะรู้สึกเครียดกันเลยทีเดียวหลังจากที่รู้ตัวว่าดันกดลบถาวรไปแล้ว ยิ่งเป็นไฟล์สำคัญนี่ยิ่งเครียดเลยทีเดียวนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยนะฮะก็เคยมีประสบการณ์เช่นกันนะฮะ ยังไม่ทันสำรองข้อมูลแต่มือไวดันไปกด delete forever ไปซะแล้วนะฮะ ไฟล์ก็หายไปเลยก็มานั่งเครียดทีหลัง นั่นเป็นไฟล์ที่ยังไม่สำคัญอะไรมาก แต่ก็แค่ไฟล์เดียวยังนั่งเครียดขนาดนี้ ไปดูกันที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะฮะ ทำไฟล์ข้อมูลวิจัยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เทราไบต์หายไปในพริบตาจากการอัปเดตซอฟต์แวร์ภายในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็เกิดขึ้นกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยที่ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ผิดพลาดสำหรับการระบบสำรองข้อมูล โดยบังเอิญไปลบไฟล์ สามสิบสี่ ล้านไฟล์ในระยะเวลา สอง วัน ต้นเหตุของการสูญเสียข้อมูลมาจากสคริปต์ที่ผิดพลาด ซึ่งเดิมก็ตั้งใจจะลบไฟล์บันทึกที่ไม่จำเป็นออกจากตัวของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเดตซอฟต์แวร์ดังกล่าวนะฮะ แต่มันจบลงด้วยการลบข้อมูลการวิจัยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เทราไบต์ และมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่สามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้ อย่างไรก็ตามทางซัพพลายเออร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยเกียวโต Hewlett Packard Japan เนี่ย หรือว่า เอช พี อี ก็ได้ออกมายอมรับความรับผิดชอบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ได้เอาจดหมายขอโทษไปให้กับทางมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ งานนี้เนี่ยก็คงต้องขอภาวนานะฮะให้เขาสามารถกู้คืนข้อมูลมาได้นะฮะ หรือว่าก็การวิจัย เจ็ดสิบเจ็ด เทราไบต์เนี่ยก็ขอให้มีการ backup ไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะฮะ ข้อมูลการวิจัย เจ็ดสิบเจ็ด เทราไบต์ สามสิบสี่ ล้านไฟล์เนี่ยหายไปนะฮะจากการอัปเดตที่ผิดพลาดนะฮะ นี่ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแค่ไฟล์เดียวของเรายังไม่สำคัญอะไรมากเรายังเครียดเลย แล้วของเขาเป็นไฟล์ที่สำคัญเป็นไฟล์วิจัย เจ็ดสิบเจ็ด เทราไบต์เยอะกว่าเราอีก สามสิบสี่ ล้านไฟล์เยอะกว่าเราอีก เขาจะเครียดแค่ไหนนะฮะ ก็ขอให้เขาสามารถกู้คืนข้อมูลกลับมาได้แล้วกันนะฮะ